เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีโดยเริ่มที่เรา วันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ ผมคิดอยู่พักใหญ่นะฮะ ว่าจะคุยในเรื่องของกระแสนามธรรมนั้นไหม เพราะว่าคือต้องชั่งน้ำหนักว่าเราสามารถเข้าใจเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ โดยอาศัยการวิเคราะห์วิพากษ์จากหลายๆมุมมองได้นะครับ เรียกได้ว่าดูตามสภาพความเป็นจริงของสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็พยายามดูถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังของมันบ้าง เท่าที่ทำได้นะครับ นั่นก็เป็นหนึ่งแนวทางใหญ่ๆ ที่ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่าเป็นการใช้แนวทางเหล่านี้ในการทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ผมเห็นจริงๆว่าเบื้องหลังของสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ มันมีเรื่องของกระแสนามธรรมที่ขับเคลื่อนให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วผมไม่ได้โทษใครด้วยนะครับ คืออยากให้เข้าใจตามธรรมชาติที่มันเป็นแบบนั้น ทำไมจะต้องเข้าใจ เพราะว่ากระแสพุทธของเราเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกระแสนามธรรม และเป้าหมายสูงสุดของเราอย่างน้อยในช่องของเราเนี่ย เราต้องการสืบพระศาสนาบนแผ่นดินไทยของเรา และที่จริงผมเชื่อว่านี่เป็นเป้าหมายสูงสุดของประเทศไทย ของการเกิดเป็นคนไทย จะเรียกเป็นภาษาฝรั่งว่าเป็นไทยดรีมก็ได้นะครับ เป็นฝันอันสูงสุดของชาวไทย ของความเป็นไทย เมื่อไหร่ที่เราเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญระดับแรกระดับต้น เรื่องอื่นๆมันจะตามมาเองอย่างเป็นธรรมชาติเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคม เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทุกอย่างครับ มันจะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ นั่นเป็นเหตุผลหลักๆที่ผมชั่งน้ำหนักแล้วคิดแล้วก็คิดว่าต้องคุยอย่างน้อยต้องพูดสักนิดหนึ่ง ใครจะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับ จะเห็นว่าผู้พูดนี้ออกจะมีความคิดเพี้ยนๆก็ไม่เป็นไรเช่นเดียวกันครับ อย่างน้อยก็เล่าสู่กันฟังไว้แล้วกันฮะ ฟังเป็นนิทานไปก็ได้ เราก็มาคุยกันต่อ สถานการณ์ความสับสนวุ่นวายในปัจจุบันนี้ในที่สุดจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้น และก็คงเป็นสงครามจริงๆ หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น เราคงต้องดูไปถึงอนาคตบ้างสักเล็กน้อย ซึ่งเรื่องพวกนี้เขาก็มีการคิดการวิเคราะห์กันไว้อยู่พอสมควรนะครับ เรื่องแรกที่ผมอยากพูดถึงก็คือ เขาว่ากันว่า มันจะมีคนตายเยอะ และเป็นการตายจากสงคราม หรือเป็นการตายจากโรคระบาด การที่คนเราจะตายเป็นจำนวนมหาศาลน่ะ เป็นเรื่องที่มันจะสะเทือนมากๆนะฮะ ในกระแสที่เขาเรียกว่า ฝั่งอิลลูมินาติเนี่ย หรือทฤษฎีสมคบคิดแบบสายของฝรั่งเนี่ยนะครับ เขาว่ากันว่าอะไรที่เขาอยากจะทำเนี่ย บางทีเขา เขาชอบบอกล่วงหน้าเลยนะครับ สื่อให้เราเห็นก่อน เรื่องการตายแบบเนี้ย ในเรื่อง Avenger ใน Endgame เนี่ยนะครับ เมื่อธานอสได้รวบรวมหินอัญมณี Infinity Stone นั้นครบแล้ว แล้วก็ดีดนิ้วมือ ประชากรของจักรวาลครึ่งหนึ่งตายเลย หายไปเลย เป็นการตายหายไปเลยแบบสุ่มด้วยนะครับ คือไม่มีเหตุผลนะว่าใครจะตายใครจะอยู่ สุ่มๆไปเลยครับ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยฮะ เราพอเห็นภาพนี้จากในหนังนะฮะ ถ้าภาวะคนตายระดับใหญ่มากๆแบบนั้นเกิดขึ้นเนี่ย เรายังไม่รู้ว่าสังคมมันจะอยู่ในสภาวะวุ่นวายขนาดไหน และเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร อีกเรื่องหนึ่งที่มีการพูดถึงกันด้วยมากพอสมควรนะครับ ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก ซึ่งเราเห็นอยู่แล้วมันเป็นจริงแล้วนะครับ ในบ้านเราเมืองเรานี่มันก็เป็นแล้ว เมืองไทยเนี่ยเราติดอันดับโลก อันดับโลกนะครับ ต้องย้ำอันดับโลกนะครับ ในหลายเรื่องเลยฮะ เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ ประเทศไทยติดอันดับโลก อันตรายขนาดไหน อันตรายขนาดที่เขาพูดว่า แค่เดินออกไปหายใจ แค่หายใจนะครับ มนุษย์ไม่หายใจได้อย่างไรอ่ะ มนุษย์ต้องหายใจนะฮะ ไม่หายใจนี่ตายนะ แค่เดินออกไปหายใจในภาวะที่มีฝุ่นเกินมาตรฐานเนี่ย เป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้ว แค่เราฟังแค่เนี้ย ไม่สะดุ้งเฮือกสะดุ้งโหยงเหรอครับ มันอันตรายแบบอยู่ไม่ได้แล้วนะ แค่หายใจก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วนะ แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย เห็นเห็นอยู่นี่ เห็นเห็นอยู่นะครับ เห็นเห็นอยู่ ในเรื่องที่ฝนตกแบบบ้าเลือดเลยอะ แล้วเราพอจะคาดหวังได้เลยว่า ถ้าฝนตกแบบบ้าเลือดเนี่ย ที่เขาเรียกว่าเรนบอมเนี่ย ตกวุ้มกระหน่ำเลยเนี่ย เราก็จะเจอภาวะน้ำท่วมขังรอการระบาย แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เกือบทุกครั้งหรือทุกครั้งที่มีฝนตกหนักๆกระหน่ำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เราได้เห็นน้ำท่วมแบบท่วมแบบเห็นแล้วมันสะเทือนใจอะ ท่วมแบบแล้วเราจะอยู่กันได้อย่างไร และปัญหาอื่นๆที่เป็นผลโดยตรงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสิ่งแวดล้อม ภาวะอากาศสุดขั้ว บทจะร้อนนี่ร้อนตับแตกร้อนอยู่ไม่ได้ ร้อนระดับที่โดนแดดแล้วสะดุ้งเฮือกเลย อยู่ดีๆวันที่ร้อนๆนั่นน่ะ อยู่ดีๆก็ฝนตก อยู่ดีๆก็กลับมาหนาวสะท้านเลย เราอาจจะเจอสภาพแบบนั้นสุดขั้วภายในหนึ่งวัน แล้วเราจะอยู่กันอย่างไร นอกจากเรื่องนี้แล้วเขายังมีการพูดถึงเรื่องของการเคลื่อนย้ายประชากร ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก ในบางพื้นที่บางเขตมันจะรุนแรงจนกระทั่งคนอยู่ไม่ได้ หรือการเคลื่อนย้ายนี้อาจจะมีผลมาจากสภาวะความขัดแย้งสงคราม หรือความยากจนความอยู่ไม่ได้อีกแล้วในพื้นที่นั้น และเราได้เห็นการเคลื่อนย้ายประชากรจำนวนไม่น้อย ถ้าผมประเมินเนี่ยผมประเมินว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์เป็นล้านเลยนะครับ อาจจะไม่ต่ำกว่า ห้า ล้าน เข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้ว และถ้าเรากล้าหน่อยที่จะยอมรับความเป็นจริงนะครับ เราคงต้องบอกว่าเราจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ได้แย่มาก แย่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อประเทศไทยด้วย แย่ในระดับที่ถ้าเราเริ่มจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง มันก็จะจัดการยากมากๆแล้วในปัจจุบันนี้ ปล่อยปละละเลยกันมานาน และปัญหานี้รุนแรงนะครับ เป็นปัญหาที่อยู่ในกระแสที่เขาพูดถึงกันอยู่แล้วด้วย เมื่อเกิดความขัดแย้งหนักมากขึ้น สถานการณ์พัฒนาไปมากขึ้น ปัญหาเหล่านี้มันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในขณะที่บ้านเราแค่ณปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเรารับมือได้แย่มากๆ ถ้าปัญหามันหนักขึ้น เราจะรับมือได้ดีขึ้นกว่านี้หรือเราคาดหวังได้แบบนั้นหรือเปล่าครับ อีกเรื่องหนึ่งที่มันสืบเนื่องตามกันมาเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนย้ายทุนไปพร้อมๆกับผู้คนบางคนบางกลุ่ม อันนี้จะเป็นลักษณะพิเศษที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะฮะ เราเห็นแล้วว่ามีการเคลื่อนย้ายทุนเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ย เข้ามาในลักษณะที่ อย่างทุนจีนเนี่ยนะครับ เข้ามาในลักษณะที่ถ้าพูด พูดแบบตรงๆนะฮะ คล้ายๆกับประเทศไทยเป็น กลายเป็นเขตปกครองพิเศษ ของเมืองจีน ที่ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายอะไรเลย คือคนที่เข้ามาเนี่ยเขาใช้กฎของตัวเขาเองทำอะไรตามใจเขาหมดทุกอย่าง แล้วประเทศไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้เลยครับ การเคลื่อนย้ายของเงินทุนแบบนี้ มันจะเพิ่มมากขึ้น และมันจะไม่ใช่จำกัดเฉพาะทุนจีน มันจะมีมากขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยของเรากลับมีนโยบายประเภท เปิดประตูต้อนรับ ขายที่ดิน ให้ต่างชาติได้ และการเอื้ออำนวยความสะดวกให้ทุนต่างชาติ ด้วยวิธีการทั้งถูกกฎหมายและใต้ดิน คือเป็นการเอื้อประโยชน์ให้ทุกทิศทุกทางเลยครับ เพื่อให้ทุนต่างชาติ เข้ามาในเมืองไทยได้อย่างสะดวกโยธินสบายมาก ในที่สุด ทุนเหล่านั้นก็จะมาซื้อประเทศไทยทั้งหมด ให้กลายเป็นเขตปกครองพิเศษของชาติเขาของคนของเขาที่ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายอะไรเลย นอกจาก กฎส่วนตัวของพวกเขา และกฎเหล่านั้นก็คือเพื่อผลประโยชน์กำไรสูงสุดของพวกเขา เราเห็นเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นในเมืองไทย อย่างกรณีล่าสุดที่มันเป็นข่าวขึ้นมา ซึ่งที่จริงเรื่องนี้เกิดมานานแล้ว กรณีเหมือง ในประเทศเพื่อนบ้าน ปล่อยสารพิษลงน้ำ แบบไม่สนโลกเลยไม่สนใครเลยนะครับ แล้วในที่สุดมันก็เดือดร้อนมาถึงคนเชียงราย และคนที่อยู่ริมน้ำน้ำกกต่อไปก็คนอยู่ริมน้ำโขงเนี่ยทั้งหมดจะเดือดร้อนกันหมดนะ แต่เขาไม่สนใจอะไรเลยนะครับ ไม่สนใจเลยฮะ ประเทศที่เป็นต้นทางเขาก็ไม่สนใจ ประเทศที่เป็นเจ้าของทุนน่ะเขาก็ไม่สนใจครับ ตรงนั้นเป็นเขตปกครองพิเศษที่ชัดเจนเลยครับ ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายของใครเลย นอกจากกฎของตัวเขาเองว่ากำไรสูงสุด นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ แล้วเรื่องนี้จะเกิดขึ้น นี่ว่ากันเฉพาะในสิ่งที่ การวิเคราะห์แบบทั่วๆไปเลยนะครับ ที่เขาวิเคราะห์กันนะฮะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นใหญ่ๆเนี่ย มีเรื่องพวกนี้ การล้มหายตายจากการเสียชีวิตในระดับที่สเกลมันใหญ่มาก จำนวนมหาศาลเป็นล้านๆ อาจจะมาจากเหตุสงคราม อาจจะมาจากเหตุโรคระบาด อาจจะมาเหตุ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเคลื่อนย้ายประชากร การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเคลื่อนย้ายของเงินทุนพร้อมๆกับผู้คนลักษณะพิเศษพิเศษหน่อย เพื่อไปสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ไม่อยู่ภายใต้อำนาจกฎหมายอะไรเลย ซึ่งเหล่านี้เราเห็นว่ามันเกิดขึ้นที่บ้านเราเมืองเราแล้วนะครับ ยังไม่ทันมีสงคราม เรื่องใหญ่ๆพวกนี้ก็กำลังเกิดขึ้นแล้วในบ้านเรา นี่คือการมองไปในอนาคตตามที่มันเป็นจริง ตามที่เราเห็นจริงๆ เราจะตั้งรับมันอย่างไร เราจะตั้งรับกับเรื่องเหล่านี้ในเชิงรุก เพื่อการสืบพระพุทธศาสนาในประเทศไทยของเรานี้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ตั้งรับอย่างไรดีครับ ในท่ามกลางเรื่องหนักๆแบบนี้ เราต้องไม่ลืมว่าสิ่งที่เราคนธรรมดาทำได้ และต้องทำด้วยนะครับ แม้จะดูว่าไม่เกี่ยวเลยเนี่ยก็คือการนำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติให้เกิดผลจริงในชีวิตของเรา เรื่องนี้จะต้องเป็นพื้นฐาน พื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าเราเห็นปัญหาเหล่านี้ แล้วเราคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย เริ่มที่เรื่องนี้ครับ นำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติให้เกิดผลจริงในชีวิตของเรา ถ้าเราเห็นว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเนี่ย ผมอยากบอกว่ามันเกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับ เพราะเป้าหมายของเรามีหนึ่งเดียว การสืบพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินไทยของเรา เรามองเรื่องเหล่านี้เพื่อให้เราสามารถตั้งรับในเชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป้าหมายสูงสุดของพวกเรา สวัสดีครับ